และนี่คือบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี นะเป็นเบื้องหลังนะทุกคน กดดันไหมคะกดดันไหมคะ
ไม่กล้า
โรยแล้วยังคะ
สิบโมงเริ่มง่วงแล้ว
มองผ่านๆนี่คือแบบพ่อเลยนะ ตอนที่แม่ถ่ายเดี่ยวฉันจะไม่ดูเลยเพราะเดี๋ยวแม่ต้องร้องไห้แน่นอน
ผมเมื่อกี้ดูซีนเมื่อกี้น้ำตาไหลเลยอ่ะ
เราจะให้ทุกคนดูตั้งแต่ต้นเนี่ยยันจบไปพร้อมๆกันเลยว่าใน เอ็ม วี มันมีอะไรบ้าง ใครอยากเห็นคุณพ่อ ใครอยากกลับมามองหน้าคุณพ่อแบบมีรอยยิ้มอีกครั้งดูใน เอ็ม วี นี้เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง IceBank Diary นะฮะและนี่คือบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี นะเป็นเบื้องหลังนะทุกคนเปิดเข้ามาอย่าตกใจนี่ไม่ใช่ เอ็ม วี แบล็ควานิลลานะครับเป็นบรรยากาศ เอ็ม วี นะครับของพี่มิกซ์เขานะฮะเป็นบรรยากาศแบบถ่ายทั้งครอบครัวทุกคนนี่ดูดาราวันนี้มีใครบ้างให้ดูนางเอกมีสองคนคนไหนนางเอกให้คนดูตัดสิน
คนนางเอกอยู่ข้างหลังนู่นเราเป็นตัวประกอบ
คือถ่าย เอ็ม วี ครั้งแรกตอนอายุสี่สิบ
ตัวเลขก็ต้องบอกชัด
อ๋อไม่ต้องบอกเป็นความใฝ่ฝันของเขาอันนี้นางเอกจริงๆแล้วตัวจริงอยู่นี่แม่มาถ่ายไปแล้วคิวหนึ่งเป็นไงบ้าง
โอ้ยชิว
บอกว่าชิวๆเลยเล่นเป็นอะไรครับวันนี้ เล่นเป็นตัวประกอบในวีทำอะไรบ้าง
วาดรูปแล้วก็ทำบุญให้ตา
แล้วเล่นเป็นตัวอะไรคะ
ตัวเองอะ
อยากเจอใครเป็นพิเศษไหมวันนี้
พี่มิก
พี่มิก
คือ เอ็ม วี เนี้ยหลายคนอาจจะได้ดูไปแล้วตอนที่คลิปนี้ออนนะฮะก็คือมันจะเป็น feel เหมือนแบบย้อนกลับไปวันที่เราเริ่มมาทำบุญหลังจากพ่อไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะเป็นซีนแรกก็คือที่วัดจริงๆสองคนแม่ลูกไอซ์กับแม่เอ๋เนี่ยเขาถ่ายกันไปแล้ววันแรกคิวแรกนะฮะไม่ได้มีบรรยากาศให้ดูแต่วันนี้มีบรรยากาศเพราะว่ามาครบทั้งบ้านเลยไม่รู้ว่าจะได้เจอพี่ badmixy หรือเปล่านะฮะวันนี้
เราแต่งหน้าไปแล้วรอทำผมนี่นี่นี่นู่นนู่นคนขับรถ คนขับรถเซ็ตผมก็พอไม่เห็นด้วยนะหน้าเห็นหลัง เมื่อสองวันก่อนเราถ่ายไปแล้วเป็นไลฟ์ที่พี่มิกซิงแล้วก็จะมีแบบสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครได้ดูแล้วก็มาคอมเมนต์บอกด้วยว่าเฮ้ยคิดแบบเราไหมรู้สึกแบบเราไหมอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะเราจะให้ทุกคนดูตั้งแต่ต้นเนี่ยยันจบไปพร้อมๆกันเลยว่าเฮ้ยใน เอ็ม วี มันมีอะไรบ้างแล้วเบื้องหลังที่เขาถ่ายกว่าจะออกมาเป็น เอ็ม วี เอ็ม วี นึงเนี่ยเราจะต้องมีดราม่าไหมหรือจะมีแต่หัวเราะหรือเฮ้ยหรือว่ามีพ่อมาหรือเปล่าขนลุกนะคะ ขี้ก่อน
นี่เป็นไงแค่เอาผมออกเท่านั้นคนนี้ดีกว่าแค่ลงรองพื้นน่ะ
ยี่สิบนาทีแล้วยังกบป้าไปหมดเลย
<laughs> หลายคนอาจจะไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้นะทุกคนแม่เนี่ยเวลาถ่ายคลิปนะในช่องตัวเองนะหน้าก็ไม่แต่งผมก็ไม่ทำนี่พอได้แต่งนี่เอาใหญ่เลยเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จว่าแม่กับลูกใครจะสวยกว่ากันนี่คนนี้คนนี้สวยแล้วสวยไหมคะ ปากสีอะไรคะ
สีชมพู
โอ้ชุดสีอะไรคะ
สีชมพู
แก้มสีอะไรคะ
สีชมพู
ชอบแต่งหน้ามากมีลิปสติกเยอะกว่าพี่น้องอะแต่ว่าไม่ทานะซื้อเฉยๆชอบซื้อเฉยๆมาดูฮะมาดูวิธีการแต่งหน้าห้านาทีกันใช้ได้กับคนหน้าตาดีเท่านั้นอ๋อ
ไปแล้วตอนนี้เป็นผู้เป็นคนแล้วหลังจากสภาพเมื่อกี้เกือบไม่ใช่เมื่อกี้เห็นพี่ณิลลาแต่งหน้าแล้วพี่ณิลลาดัดขนตางอนมากเพิ่งเคยเห็นรูปดัดขนตาครั้งแรกอ๋อใช้ได้ น้องณิลลา
สวยได้
เออใช้ได้ใช้ได้อยากชมว่าสวยไม่สวยเดี๋ยวเหลิงจะบอกว่าซีนเนี่ยมีเยอะมากวันนี้เดี๋ยวเราต้องมีย้ายโลใช่ป่ะนัดกองตั้งแต่หกโมงแต่ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงกว่าเดี๋ยวไปรอบรรยากาศตรงหน้าเซตดีกว่า
ที่ถ่ายฉากอะไรคะ
ฉากเดิน
เออเนี้ยมันเป็นฉากทำบุญใช่ป่ะแล้วก็เนื้อเรื่องเหมือนเราผ่านเวลาสักระยะหนึ่งแล้วมาทำบุญให้พ่อนะแล้วก็ทุกคนอ่ะก็ต้องแบบต้องเดินนิ่งๆอ่ะถ่ายไปกี่เทคฮะ
เดินไปกี่รอบคะ
สี่สามสี่เทค
สี่รอบ
เป็นอะไรในกองถ่าย ผู้กำกับคนนั่งเก้าอี้แบบนี้คือต้องเป็นผู้กำกับเหรอ เป็นตัวประกอบคือนั่งนี้วันนี้หนูนั่งนี้ไปก่อนวันไหนเป็นผู้กำกับเราค่อยนั่งตัวนี้โอเค ยายเป็นอะไร ตัวตัวประกอบคือนั่งได้เท่านี้
ไม่ให้ไล่ไปนั่งขั้นบันไดกับคุณแล้วนะ ตัวประกอบ
นักแสดงถ่ายกันแบบว่าหูดับตับไหม
ง่วงยังคะเริ่มง่วงแล้ว
โรยแล้วยังคะ
สิบโมงเริ่มง่วงแล้ว
พี่เขาให้ทำอะไรบ้างคะ
ทำท่าเหมือนจะเดินกลับบ้าน
ง่ายไหมคะน้องว่าง่ายไหมง่าย
โตขึ้นเป็นนักแสดงได้ไหมคะคิดว่า ทำไมอ่ะ
ไม่กล้า
คุณยายมานั่งอยู่ตรงโน้น มีคุณพ่ออยู่ใน เอ็ม วี นี้ด้วยนะคะทุกคนใครอยากเห็นคุณพ่อใครอยากกลับมามองหน้าคุณพ่อแบบมีรอยยิ้มอีกครั้งดูใน เอ็ม วี นี้เลยเดี๋ยวให้ดูคุณพ่อ ถ้าพี่เขาสูงกว่านี้นิดนึงนะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะนี่คือแบบแค่หันหลังยังคล้ายเลย
ไม่เป็นเคาน์เตอร์หน่อยเร็ว
เอาเอาไปทางนู้นหน่อย
ที่เป็นเพลงเป้
อ๋อ พ่อเป็นไงบ้างคะ
พ่อแบบชิลมากเลยพ่อก็นอน
นอนรอตลอด
ใช่
พ่อคือนอนรอตลอด เอ็ม วี พี่เป้ที่เป็นแบบสาวๆ
ที่แบบใช่แล้วที่พ่อเล่นเป็น
จำได้จำได้จำได้ นี่พี่เขาคือคนถ่ายแต่เราจะย้ายไปอีกโลค่ะเพราะว่าอีกโลนึงเนี่ยคือเป็นบ้านไอ้เลยคือตอนแรกเลยพี่เขาจะเอาแบบเป็นบ้านเราจริงๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าบ้านเราของเยอะเกินไปเดี๋ยวจะหามุมถ่ายกับคนในกองอ่ะเยอะแยะเดี๋ยวมันจะไม่สะดวกเขาเซตบ้านใหม่มาเลย
ตอนนี้เราอยู่ในซีนต่อไปนะฮะซีนนี้เป็นซีนบ้านของเราเองซึ่งเป็นบ้านที่ผมซื้อมาเพื่อถ่าย วีนี้โดยเฉพาะ
ลงทุนซื้อเองค่ะ
ไม่ขัดอะไรเลย คือเมื่อกี้อ่ะมันเป็นฉากแค่เดินออกจากบ้านอ่ะด้วยความที่เราเป็นนักแสดงมืออาชีพเราก็เลยเล่นไปประมาณสิบห้าเทคได้พูดเล่นพูดเล่นอันเนี้ยเขาทำเป็นมูดแบบหนังมันก็จะเล่นหลายๆรอบมันจะมีหลายหลายแอคไงคือเห็นรับหน้ารับหลังรับแทนสายตารับอะไรเงี้ยมันก็จะต้องเล่นหลายๆครั้งนิดนึงกดดันไหมคะ
รับหลายมุม ไม่ค่ะ
กดดันไหมคะ
ไม่ค่ะ
นี่ไงเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
วิ่งขึ้นไปกินไก่
เพราะว่าอะไรคะ
หิว
หิว ลงมานักแสดงปากมันมาก
ใช้เวลาวิ่งขึ้นไปกินไก่กี่วิคะ
ยี่สิบวิ
ยี่สิบว
ยี่สิบวิอิ่มยังคะเนี่ย
ิ
ยัง
ยังเหรอคะโอ้โหนี่แสดงว่าเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพจริงอ่ะเขารอให้แบบเสร็จงานก่อนถึงจะกินใช่ไหม <laughs> นี่ฮะเจ้าของเพลงแล้วก็เจ้าของเอ็ม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วี
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกไอซ์เพราะอะไร
คือ เอ็ม วี เนี่ยจริงๆอ่ะจะไม่ทำใช่
เพราะเพลงมันปล่อยมาจากระยะนะ
ใช่ปล่อยปล่อยมามาชระยะหนึ่งแล้วคนก็ฟังเยอะแล้วก็เลยตอนแรกจะไม่ทำแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเออทำไมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยอุตส่าห์แต่งให้พ่อก็ทำให้พ่อตอนแรกเพื่อนก็แบบยุให้เล่นเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่กล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยเมษานั่นแหละน่าจะพี่ไอซ์จะลงรูปครบรอบนะคอมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทักพี่ไอซ์ไปเพราะว่าเป็นครบรอบพ่อหนูเหมือนกันวันเดียวกัน
อืม วันเดียวกันด้วยเหรอ
ใช่ก็เลยทักไป
ขนลุกเลยอะ
คุยกับพี่ไอซ์ว่าแบบอยากให้พี่ไอซ์มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ขออนุญาตเชิญทางบ้านเลยนะ
คือจะบอกว่าเขาอะชอบพี่มิกมากเขาบอกว่าเขาอยากเจอเขาบอกว่าปกติแล้วอะเขาจะไม่ค่อยชอบการแสดงอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าบอกว่าเออมาเล่น
อ่า
เอ็ม วี ของมิกอะก็เลยถึงยอมมาต้องรอ
เดินไม่ได้ทำตามความฝันคุณพ่อไหมคุณพ่อเป็นบอยแบนด์แบบเลิศมากนะเนี่ยพี่กรีดคุณพ่อมาตอนตั้งแต่เด็กเลย
คุณพ่อดูแก่ไปอีกนะฮะพี่เขากรีดพ่อตั้งแต่เด็ก
แบล็ควานิลาอัลบั้มแรกใช่เป็นรถสีเหลืองปะ
ไปเอาช่องไหนมาเนี่ย
ไม่หนูจะไม่ผิดแบล็ควานิลามีสี่คน
ใช่เมื่อก่อนร้องเพลงอะไร
คุณพี่เกริ่นมาก่อน แต่หนูว่าหนูร้องได้
ก็ช่องไหนมา
นั่งตัวแข็งแล้ว
วันนี้มีความรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้น
อย่างเดียวเลยเหรอคะแล้ววันนี้รู้ไหมว่าเราแสดงออกมาได้ดีมาก แล้ววันนี้เป็น เอ็ม วี Music Video ที่เราต้องออกไปแบบ Official เราจะรับ feedback ตรงนี้ยังไงดี
โทษนะฮะอันนี้ถามเด็กคนนี้
ใช่เป็นรายการเป็นรายการพอถ้าเราออกไปปุ๊บโมเดลลิ่งต่างๆที่จะติดต่อเรามาเป็นนางงามนางแบบศิลปินดาราเรามีผู้จัดการส่วนตัวของตัวเองหรือยังคะ
อย่างเงี้ย
คุณบอก
ช่วงเพลงใหม่ๆนี่เต้นเอวบิดเลยนะ
จริงเหรอ
ฟ้ารักพ่อใช่ไหมคะ
เพื่อนสอนเต้น
ลองลองได้ไหมลองอ่ะลองทำนะหนึ่ง
ได้ไหมครับไหม
นั่นโชว์หน่อยนะโชว์หน่อย
สองสาม เขินแล้ว ติดเขินอะ
เขาถูมือมือเขาเย็นหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เผลอๆดูดีหนังหลุดออกมาแล้วนะ โอ้โห
เพราะว่าเขาบอกเพื่อนเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะไปเล่น เอ็ม วี นะ
อยู่แล้วปะลูกแม่ขี้อวดอยู่แล้วปะ
เป็นขิงเป็นอะไรเพื่อน
อยู่กับพี่ไหมไปร้องเพลงกับพี่มิกไหม
เราต้องไปเรียนเต้นนะฝึกเต้นนะเป็นศิลปินพร้อมไหม ไม่บอก
พร้อมหนูตอบอย่างนี้แม่ก็ชื่นใจลูก โอเค
แหมเชื้อพ่อมันแรงจริงๆเลย ซีนแม่ลูกถ่ายแบบว่าเป็น feel แบบว่าวาดรูปคิดถึงคุณตาอะไรอย่างเงี้ยนะสวยอ่ะแสงสวยมาก
หนูไม่เล่นโฆษณาหรอแบบโฆษณาอะไรเงี้ย
ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่เล่นแล้วรู้ตัวไหมว่าตัวเองเล่นดีอะ จริงเหรอหนูเข้าใจเพราะหนูหนูฟังไงหนูฟังแล้วหนูเข้าใจแล้วหนูก็เลยเล่นเทคเดียวเลย
ซีนนี้เท่มากเป็นซีนแบบนั่งกินข้าวแล้วก็เหมือนกับว่าพ่อยังอยู่เว้นที่ไว้ให้เสมอนะแบบว่าพ่อกลับมากินข้าวด้วยกันได้ตลอดจะเป็นโต๊ะอาหารแบบทุกคนนั่งกินข้าวด้วยกันแต่ว่าตัดภาพมาก็คือไม่มีละพ่อที่เคยนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง icebank Diary ครับและนี่คือรายการไอซ์ซัดแบงค์โซยครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศบนโต๊ะอาหารนะฮะของครัวแม่เอ๋นะครับ
เครื่องเบรกนอนเต็มมาพูดไม่หยุดเลย
แม่นี้เมนูถูกต้องไหม
ใช่
อร่อยมาก
ต้มข่าไก่กระดูกหมูทอดกระเทียมแล้วก็ผักกาดดองผัดไข่
พริกน้ำปลาครัวแม่เอ๋ต้องเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
พริกจริง
ๆรสกับข้าวอร่อยเลยเน้นอิ่ม
กินฟรีมีเกียรติ กินข้าวกองครับผม
อร่อยมากไม่หยุดกินเลย
เหมือนแม่เอ๋ไหม
ไม่เหมือนมากหมูทอดกับต้มข่าไก่เหมือนแม่มากกลับไปดูคลิปไอซ์แบงค์โซยด้วยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ไอซ์แบงค์โซยมีทุกเมนูที่อยู่บนโต๊ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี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 ้
ขึ้นไปแล้ว สงสารคนตัดเถอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เขาพี่เขาอยากให้นีนาร้องเพลงเดี๋ยวไปร้องไปร้องกับพี่ห้องนู้นก็ได้ร้องเธออยู่ที่ไหน
ไปกับแม่ด้วยไปกับแม่แม่
ให้พี่เขาช่วยเดี๋ยวแลกกันพอเราร้องให้พี่มิกเสร็จปุ๊บพี่มิกต้องเซ็นแล้วพี่มิกต้องเซ็นให้เราแล้ว
ไม่กล้า
ให้คุณพ่ออยู่เพื่อนไม่ได้เป็นช่องช่องเข้าพี่เขาไงต้องอยู่ช่องพี่เขาด้วยเออเพื่อนๆจะได้เห็น
อันนี้ต้องขอบคุณเขามากเพราะต้องเสียสละเรื่องราวของเขาแต่เราไม่กล้าเลย
คือเรื่องเขาก็มีก็พีคดราม่าเหมือนกันแต่เขาแบบว่าไม่เอาเขาเก็บเลยเพราะการตัวเองกลัวร้องไห้
ใช่อันนี้คือครอบครัวผู้กล้าหาญที่เขามาเล่า story ของเขาคือกล้าเล่าอ่ะเราไม่กล้าเลย
ยินดียินดียินดีคนลุกเลย
เดี๋ยวเขียนมาเขียนมาหนูลบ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 ออกเลยบอกว่าให้เหลือแค่ลายซิงค์ไม่เล่นเลย
เดินมาแล้วก็อ่ะโอเคอ่ะเก็บจานเก็บจานแม่เก็บอันนี้เลยนะเก็บเลยนะแม่เก็บเลยนะเออเก็บอันนี้ไปเลยพี่แบงค์ก็เช็คลูกก็ได้อิ่มแล้วใช่ไหมแล้วก็เก็บรวบมารวบมา
สามสองหนึ่งต้องไป
คิดถึงฉันไหมไม่เจอกันเลย ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ตลอด
ฉันวิ่งตัวโยนเลย
สวยจริงๆแล้วก็จับมือซ้ายใช่ไหม
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีแม่ให้แม่เปลี่ยนมือ
หนูจะเหนื่อยนะลูกนะ
ไม่เป็นไรพี่แม่เอาเลยเอาเลย
แม่แล้วว่าแม่ใช้
ใช่เพราะว่ามือมือผิดนิดนึง
แม่มือซ้ายที่บอกไป
แล้วเดี๋ยวชอบที่สุดท้ายตอนสุดท้ายที่แม่กินเสร็จแล้วแม่เหม่อออกไปข้างนอกอ่ะโดนทิ้งยาวๆ
เหมือนเดิมมือขวาเปลี่ยน
แล้วร้องไห้เลยแม่ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แล้วแค่นี้กูก็ตาเล่นตาเรียบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอบรอบเขาคนเดียวอ่ะจะมีฉากแม่เดี่ยวแล้วตอนที่แม่ถ่ายเดี่ยวฉันจะไม่ดูเลยเพราะเดี๋ยวแม่ต้องร้องไห้แน่นอน
ปล่อยแม่ไว้คนเดียวเลยนะครับมองไปที่กล้องได้เลย
เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฉากค่ะใกล้เสร็จแล้วก็ได้กลับบ้านแล้ว
เมื่อกี้แม่เอ๋ยืนกินน้ำนึกถึงอะไรอยู่
หลายแก้วแล้วปวดเยี่ยวแล้วจะกินอีกแก้วไม่ไหวแล้วเยี่ยวแตกแล้วอะไรประมาณนี้
ร้องไห้ไหมคะ
ก็ก็ต้องมีบ้างน้ำตาซึมๆไปเลยนึกถึง
นึกถึง
ผมเมื่อกี้ดูซีนเมื่อกี้น้ำตาไหลเลยอ่ะเนี่ย
จริงว่า
น้ำตาคลอเลย พริกเผ็ดมาก เราเล่นเมื่อกี้ซีนเมื่อกี้ดีมากคือจังหวะกล้องมันแบบคนที่ไปดูเวอร์ชันจริงจะเห็นแล้วว่าจังหวะกล้องโค้งไปรับหน้าแม่แบบ สวยมากแบบดีมาก
สรุปไม่ได้ใช้
ใช้สิ
เดี๋ยวเราเพลง
ผมมาถ่าย เอ็ม วี ให้คุณแล้วคุณร้องเพลงให้ผมฟัง
ติดก็ตรงที่ฉันนั้นลืมไม่ค่อยเก่ง ผมชอบมาก
เขาบอกว่าเคยไปตอนแบบเราไปสุพรรณบุรี
เออผมเป็นคนสุพรรณแล้วตอนมัธยมอ่ะ แบล็ควานิลลาไปเล่น
ได้ตอนนั้นมัธยมตอนนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้สามสิบแล้ว แต่ชอบมากครับเป็นแฟนคลับครับที่ร่วมงานจริงๆอะผมอะเคยบอกกับตัวเองตอนเป็นผู้กำกับใหม่ๆว่าอยากถ่ายน้าค่อมสักครั้งในชีวิตเลย
ทันปะ
ไม่ทันพอพี่มิกทักมาก็บอกบอกทีมเลยว่ายังไงก็ทำ
ซึ่งไม่รับค่าตัวด้วยปะ
ซึ่งรับเยอะเลยครับ
เห็นบอกว่าเอ้ยอยากทำ เอ็ม วี ที่เกี่ยวกับน้าค่อมมากแบบไม่รับค่าตัวด้วยใช่ไหม
จริงไหมคะ
จริงไหมฮะ
ก็โดนจดแวดนะ
ก็จากจำกัดเปลี่ยนเป็นมหาชนนะ
เดี๋ยววันนี้ไปดูในตลาดนู้นนะมีนะมีหมดเลยเออขอบคุณมากนะครับจ็อบนี้สร้างตัวได้แล้วขอบคุณมากเลยทีเดียว
เยี่ยมว่ะแจ๋ว
ส่วนเราจากจำกัดอ่ะกลายเป็นหอจกเลย เรียกเลย คือช่วงนี้ยากแม้กระทั่งอย่างเราทำท่องเที่ยวใช่ปะเวลาไปที่ต่างๆฝนแม่งก็ตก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 
แบกก็พกไปเลย
ต้องพกกัน
เช่าไหมเช่าไหม
ชื่อว่าอะไรนะ
ธงพัดโบก
ธงพัดโบก
คำนี้เลย
ทำไมเรารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสายมูเยอะจัง
คือไปที่ไหนดินปลูกอะไรไม่ค่อยไม่ดีไปหมดเลย
คุณฟ้าระดาเรื่อง
ฟ้าระดาใช่แล้วเมื่อกี้เนี้ยให้ออกไปดูข้างนอกไปเด็ดมะกรูดเขากินไปขุดตะไคร้มาย่าง
ให้หนูเห็นมีพี่ผู้ชายไปเอาใบชะพูมากินกับไส้
ที่นี่เหรอ
ใช่ไส้กรอก
เขากินแล้วเขามาล้างกินแต่อีนี่เด็ดจากต้นกินใช่เด็ด
ไปด้วยเลยนั่นน่ะไม่มีเช็คแล้ว
เฮ้ยเขาไม่มีแล้วต้องอ่อนหน่อยนิดนึงไม่มี
ไม่มีเช็คแล้ว
สิ่งที่ยากที่สุด
สิ่งที่ยากที่สุดคือการเดินตัดกันไปตัดกันมายังไงให้ไม่ชนกันต้องไปเรียนการแสดง
ก็เลยบอกว่าอย่ากางแขนแล้วมันจะแบบดูตลกแล้วแบบเอ้ยทำแบบนี้
มันหุบไม่ได้เธอ
กล้ามใหญ่
จักรแลเปียก หนูไปเรียนการแสดงไหมคะ <laughs> ปฏิเสธทันควัน ทำไมอะคะ
อะไรนะ ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ถ่ายเลยถ่ายเลย
พี่เขาแบบมองผ่านๆนี่คือแบบพ่อเลยนะ ยิ่งเวลาพี่เขานั่งอะโคตรเหมือนพ่อเลย
นี่ผัวฉันโหลดไปมากเลยนะ ไม่เจอกันสามปีกว่าผัวฉันโหลดลงไปเยอะ
ใช่ฉากอะไรคะแม่เอ๋
ใช่ค่ะนี่ค่ะสามีฉันค่ะเดี๋ยวสามีฉันจะมายืนปลาบปลื้มฉันค่ะอะไรอะ
เอาละครับก็ฝากไปดู เอ็ม วี นี้ด้วยนะเขาบอกว่าตอนจบเนี่ยพีคมากๆไม่ได้ถ่ายตอนจบให้ดูนะให้ไปดูเองใน เอ็ม วี นะจ๊ะนักแสดงเป็นยังไงบ้าง
เต็มที่ค่ะ เล่นมาจาก inner เลย ทั้งไอซ์ทั้งณิลลาแล้วก็ทั้งคุณยายนะคะ ก็ฝากไปดูเพลงคิดถึงโว้ยของมิกด้วยนะจ๊ะ และคลิปนี้นะคะก็จบแล้วนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะ ไปดู เอ็ม วี กันเลย
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนฝากกด subscribe ให้ช่อง IceBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย